นี่เรา ซื้อมาไว้ดู ซื้อมาไว้ดูแบบ ซื้อมาไว้ดูแบบเสื้อ ซื้อมาไว้ดูแบบเสื้อ เล่มนี้มันก็จะ ราคานี้ซื้อก็ซื้อมานานแล้วล่ะ ก็เวลาจะตัดชุดตัดอะไร จะมีแบบอยู่ในนี้แหละ เวลาเราจะตัดชุดนะ มันจะมีผ้าไหมอยู่ในนี้ มีชุดผ้าไหมอะไรแบบ ที่เราจะต้อง ทำแบบทำอะไร ก็จะมีหลายแบบอะจะมีทุกแบบทุกอะไรนี่เลย ดูแบบตามนี้ จะมีทุกแบบนะ จะดูทุกดูแบบตามนี้ตามนี้ เวลาเราจะตัดผ้าเราก็จะดูตามแบบนี้แหละ ดูให้เลือกดูแบบว่าจะ มันจะมี ชุดไทยชุดอะไร อย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ก็จะตัดตามนี้ลูกให้ลูกค้าดูตามนี้ เราก็จะตัดเอา มันก็สวยอ่ะมันก็สวยดีนะคะ ก็สวยทุกแบบนั่นแหละพูดถึงว่า ผ้าอันนี้ก็สวย แบบนี้มันก็สวยนะ ก็สวยดี ว่ามันก็เดี๋ยวนี้มัน ล้าแล้ว ล้าสมัยแล้ว ก็จะหาดูตามนี้แหละ ดูตามนี้มันจะมี แบบเยอะแยะเลย แบบตามนี้ก็จะมีชุดไทย ด้านหลังก็จะมีเป็นชุดธงชุดไทยอะไร เยอะแยะเลยนะ ก็ตัดเข้าไปสิ ใช่ไหม นั่งดูไป ตัดไป โอ้มีนั่นล็อกไว้ด้วย